ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับ session แรกนิดนึงนะคะ เรียนเชิญคุณฟ้า กุลปริยาธำรงธัญลักษณ์จากจุฬา Student Wellness นะคะ ที่จะมา talk ในหัวข้อ ต้นน้ำเพื่อการดูแลใจอย่างยั่งยืนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่คุ้นนามสกุลตัวเองเท่าไหร่เพิ่งแต่งงานได้เดือนหนึ่งนะคะ
แซวได้ไหมคะเนี่ย
อวดอย่างตั้งใจค่ะ ค่ะ เมื่อมองถึงภาพนี้ค่ะ ทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างคะ ฟ้าเชื่อว่าเป็นภาพที่ทุกคนในที่นี้คุ้นชินคุ้นตากันนะคะ ก็คือเป็นภาพที่ นักวิชาชีพให้บริการปรึกษาเชิงจิตวิทยาค่ะ ภาพนี้เป็น ห้องทำงานจริงของฟ้าและทีมงานของจุฬา Student Wellness ที่ใช้ในการให้บริการปรึกษากับนิสิตจุฬาค่ะ จากภาพเมื่อสักครู่ค่ะ บริการปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบรายบุคคลหรือ1ต่อ1ค่ะ คือบริการที่อยู่ปลายน้ำเมื่ออยู่ในบริบทของมหาวิทยาลัย ปัจจุบันเราดูแลนิสิตอย่างต่อเนื่องอยู่ที่จำนวน 1,500 คน ซึ่งจริงๆแล้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรามีนิสิตทั้งหมด 40,000 คนค่ะ แล้วเราก็อยากที่จะช่วยทุกคนและไม่ได้อยากจะช่วยเพียงบางคน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำต้นน้ำมากขึ้น เพื่อที่จะช่วยทุกคนที่ยังช่วยได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้นิสิตมาถึงปลายน้ำ เราทำด้วยกัน 3 อย่างค่ะ ก็คือเพิ่มการเข้าถึงบริการ ส่งเสริมให้นิสิตมีความรู้ ความเข้าใจ และยอมรับตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการดูแลใจในชีวิตประจำวัน อันที่ 3 ก็คือ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ก็คือการสร้างแนวร่วม เพื่อที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันดูแลนิสิตของเราให้เขาเดินทางไปถึงเป้าหมายได้ โดยการสร้างแนวร่วมเราทำทั้งกับกลุ่มนิสิตเอง อาจารย์ บุคลากร และทุกๆคนที่อยู่ในสังคมให้ช่วยกันค่ะ ฟ้าขอเล่าถึงโครงการล่าสุดในปี 2556 ที่ผ่านมาที่ทางจุฬา Student Wellness เราได้มีการจัดไปนะคะ หลายๆท่านในวันนี้คุณหน้าคุณตาก็อยู่ในงานนี้ด้วยเป็นสตาฟนะคะ มาช่วยงานเรานะคะ ในงานนี้ค่ะ มีความตั้งใจที่จะพา Wellness เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่นิสิตอยู่ ที่เขาใช้ในการเรียนอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา เราพาตัวเองไปอยู่ในอาคารเรียนรวมของคณะต่างๆ แล้วก็จัดรูปแบบของงานให้ดูน่าสนุก ดูน่าสนใจ และมีหลายๆองค์ประกอบอยู่ในงานนั้นค่ะ ตั้งแต่ Interactive Exhibition ที่เป็นนิทรรศการที่ชวนทุกคน กลับมาสำรวจต้นทุนทางจิตใจ ที่เราเชื่อว่าเรามีในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีการหล่นหายไปหรือว่า ถูกบั่นทอนไปในระหว่างทางอะค่ะ ชวนทุกคนกลับมาดูตรงนี้ด้วยกันในงาน แล้วก็มีบริการตรวจสุขภาพใจกับนักจิตวิทยาเบื้องต้น ให้นิสิตได้ลองชิมประสบการณ์ดูว่าการเจอนักจิตวิทยาไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างในหนังที่เขาเคยดูกันนะคะ หรือว่าพี่ๆอ่ะก็ยังดูไว้ใกล้เคียงกันกับเขาอยู่นะคะ อันที่3ค่ะ ก็คือเรามีนวัตกรรมจากชาวจุฬาค่ะ ออกมาพบกับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ชวนกันไปใช้เทคโนโลยีที่เราร่วมด้วยช่วยกันคิดขึ้นมา เพื่อดูแลสุขภาพใจมากขึ้น และสุดท้ายค่ะ เรามีเวิร์กช็อปเสวนา แล้วก็มีดนตรีสดที่ชวนทุกคนให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจ แล้วไม่ว่าใครจะอยู่มุมไหนของจุฬา เราได้ยินเสียงเพลงนี้ ก็เดินเข้ามาได้โดยที่ไม่รู้สึกแปลกแยก ว่าเขากำลังเข้ามาในงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตนะคะ มีเรื่องประทับใจเรื่องหนึ่ง ซึ่งฟ้าก็ได้พูดคุยกับทางทีมงานแล้วเราเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของงานนิทรรศการในครั้งที่1ซึ่งฐานแรกของงานคือฐาน mindfulness ก่อนที่เราจะออกแบบงานนิทรรศการหรือว่าเครื่องมือทางจิตวิทยาขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพราะเชื่อว่าเราทุกคนจะคิดกันจนหัวแตกค่ะว่าทำยังไงให้คนที่เข้ามาเขาไม่รู้สึกเปราะบาง เขารู้สึกเซฟ เขารู้สึกปลอดภัยที่จะใช้เครื่องมือนี้ เราเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ก็เกิดเรื่องราวหนึ่งขึ้น คือมีน้องนักเรียน1คนค่ะ ที่อยู่ในฐานนี้ค่ะ เขาหยิบอุปกรณ์ที่เราจัดวางไว้ในงานขึ้นมา ก็คือเปลือกหอยนะคะ ในที่นี้มีใครเคยฟังเสียงผ่านเปลือกหอยกันบ้างไหมคะ มีนะคะ เวลาที่เราได้ยินเสียงภายในเปลือกหอยอะค่ะ แต่ละคนก็จะได้ยินเสียงที่แตกต่างกันไป ซึ่งน้องคนนี้เขาได้ยินเสียงทะเลค่ะ เมื่อเขาได้ยินเสียงทะเล เขาฟังไปสักพักหนึ่ง เขาก็น้ำตาไหลออกมา พี่ๆสตาฟเห็นแล้วค่ะว่าน้องคนนี้ยืนร้องไห้อยู่ แล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งเลย เราก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปสอบถามค่ะว่าน้องเป็นอย่างไรบ้าง น้องก็บอกว่าหนูคิดถึงบ้าน บ้านหนูติดทะเล แล้วหนูก็ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว เรานึกภาพน้องนักเรียนที่ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งใจกลางสยามอะค่ะ เขาไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว เพราะว่าชีวิตเขาเรียน แล้วแต่ละวันของเขามีสิ่งที่ต้องทำผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก เขา ได้กลับมาสำรวจข้างในของตัวเองแล้วได้รู้ว่าเขาคิดถึงบ้านมากแค่ไหน จน ยืนร้องไห้ในที่สาธารณะนี้ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้พูดคุยกับน้องแล้วอะค่ะ น้องก็ช่วงหลังน้องก็ยังร้องไห้อยู่นะคะแต่ก็ ร้องไห้ทั้งน้ำตาค่ะ ร้องไห้ทั้งน้ำตาที่มีเริ่มค่อยๆมีรอยยิ้มขึ้นมาปรากฏขึ้น เขา ได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาต้องการอะไร เขาอาจจะต้องการชีวิตที่ดีอาจจะต้องการเป็นนักเรียนที่เก่งแต่เขาก็ต้องการคนที่บ้านด้วย เขาก็จะหาเวลากลับบ้าน ค่ะ จากงานเมื่อสักครู่ค่ะผลลัพธ์ของงานของเรานะคะเราสามารถเข้าถึงนิสิตได้มากกว่า 3,000 คนแล้วก็มีจำนวนนิสิตมากกว่า 50% ที่ยินดีให้ทางจุฬา Student Wellness เราโทรติดต่อไปเพื่อสอบถาม ถึงผลหลังจากการเข้าร่วมนิทรรศการเมื่อสักครู่ทุกคนจะสังเกตว่าเราจะมีชุดเครื่องมือดูแลใจที่มอบให้กับนิสิตแต่ละคนที่มาในงานได้กลับไปดูแลใจตนเองต่อที่บ้านด้วยคอนเซปต์เดียวกันกับตัวงานนิทรรศการค่ะ เมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้วได้มีโอกาสนำโครงการเมื่อสักครู่ไปเล่าอัปเดตให้ผู้บริหารผู้ใหญ่ฟังนะคะท่านก็บอกว่าการดูแลต้นน้ำมันได้ช่วยคนที่เรา อาจจะมองไม่เห็นเขา มันได้ช่วยคนที่เราแบบ ยังช่วยได้ในเวลาที่ทำได้ อย่าหยุดทำนะให้ทำต้นน้ำนี้ต่อ แล้วก็รู้ว่าที่ปลายน้ำมันหนักมาก เพราะเชื่อว่าหลายๆหลายๆคนทราบดีค่ะว่า สถานการณ์สุขภาพจิต ในประเทศไทยของเราน่าเป็นห่วงมากจริงๆ แล้ววันนี้ก็ ดีใจมากค่ะที่ได้พบกับทุกคนวันนี้ กลับมาที่ภาพของห้องนี้อีกครั้งค่ะ ที่เปิดไปเมื่อตอนต้น ฟ้าก็เลยได้นึกถึงว่าเวลาที่เราทำต้นน้ำมันเหมือนกับการที่เราได้ทำบริหารจัดการความเสี่ยงค่ะ คือเราทำ risk management แต่เมื่อเวลาที่ เราเกิดเหตุวิกฤตขึ้นมาสักหนึ่งครั้งอะค่ะ มันจัดการได้ยากกว่ามากๆ มันคือการทำ crisis management ไม่มีใครอยากทำ crisis management ค่ะ ถ้าเรายังทำ risk management ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่เราพยายามจะทำส่วนนี้ให้เข้มแข็งมากขึ้น ไปพร้อมๆกับการดูแลนิสิตที่ปลายน้ำเมื่อเขาเกิดปัญหาแล้วนะคะ ฟ้า มองภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วพบว่า ต้องยอมรับค่ะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เราจะช่วยได้ มีนิสิตหลายคนที่ จบการศึกษา สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจ แล้วก็มีนิสิต บางคน ที่ หล่นหายไปหรือว่าสูญเสียชีวิตไประหว่างทางนะคะ เราช่วยไม่ได้ทุกคนค่ะ แต่วันนี้ ฟ้ารู้สึก ไม่เหงาค่ะ เพราะว่าฟ้าได้เจอทุกคนในที่นี้ แล้วก็ ฟ้ารู้แล้วว่าการเดินทางบนเส้นนี้มันมีอะไรรอเราอยู่อีกเยอะเลยค่ะ ในประเทศไทยของเราเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องของการดูแลใจจะทำอย่างไรให้ ยั่งยืนมากขึ้นในประเทศของเรา ฟ้านึกถึงประโยคของเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันบ้างนะคะ ก็คือเพลง Imagine ของ John Lennon แล้วฟ้าชอบประโยคนี้มากๆเลยค่ะ ว่า You may say I'm a dreamer but I'm not the only one ค่ะ วันนี้ฟ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ